โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกมใหม่นะครับผมเป็นเกมของค่าย big game นั่นเองครับผมหรือว่าของคุณเพสตันนะครับ ก็วันนี้เขาทำการปล่อยเกมใหม่มานะครับผมชื่อว่า Pet RNG นั่นเอง ซึ่ง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเล่นยังไง แต่หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเกม RNG นะครับผมเป็นเกม AFK นะโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับผมถ้าทุกคนเข้ามา ตรงหน้าต่างตรงนี้จะไม่มีนะครับผมจะไม่มีอะไรเลย จะมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับผมเป็นที่ roll อันเดียว ก็คือมันจะบังคับให้เรา roll ไปก่อน พอเรา roll อย่างเงี้ย roll ไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ย มันจะมี quest ทางขวามาให้นะครับผมถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จปุ๊บ ก็ มันจะให้เราทำการอัปเกรดนี่ครับนะครับจะมีอัปเกรดเพิ่มขึ้นมา ก็กดเข้าไปปุ๊บจะเป็นหน้าอัปเกรดนะครับผมอันแรกที่มันจะให้อัพก็คืออันนี้ coin นะครับผมเป็นเหรียญนั่นเอง อันต่อๆไปเดี๋ยวผมแนะนำแล้วกันนะครับว่าควรอัพไปทางไหนอัพยังไงอัพไปทางไหนก่อนนะครับผม อ่ะ ในส่วน game pass นะครับผม มาดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง ปึ๊บ Double Your Luck 99 Robux จาก2ไป4อันนี้มันเป็น เหมือนจะเป็นคูณ luck นะครับผมคูณโชคเพิ่มโชคนะแต่ว่า ไม่ได้อยู่ถาวรนะ ไออันแรกอ่ะมันจะเป็น50 Robux นะครับผมจาก 1 เป็น 2 ผมซื้อมาแล้วนี่ จาก 1 เป็น 2 นะครับผมมันอยู่แค่ 12 ชั่วโมงเอง แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆน่าจะเหมือน Forever Pack นะ ใน Pet Simulator 99 แล้วก็ Permanent Pass นะครับผม Game Pass ถาวรก็จะมีแค่ 3 อัน มี Lucky นะครับ แล้วก็ Ultra Lucky แล้วก็ Hyper Dice Hyper Fast Roll อ๋อ คือทำให้สุ่มลูกเต๋าเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็ Luck เพิ่มโชค เพิ่มโชค 2 อัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่ม ถ้าเกิด เราเข้าเกมมาเนี่ย การสุ่มใช่ไหมพอเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะมีไข่ให้เรากดนะครับผม ก็คือเราต้องกดไข่ไปก่อน แล้วก็ ถ้าเกิดเรา กดอย่างนั้นอ่ะไปได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะระยะหนึ่งอ่ะมันจะมีให้อัปเกรดนะครับผมก็ อันแรกเลยนะครับผมจะเป็นอันนี้พออัปเกรดได้เสร็จปุ๊บจะเปิดเป็นอันนี้นะครับผม faster hatch ก็คือ เร็วขึ้นฟักไข่เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ อันที่ผมแนะนำเลยนะครับผมก็ให้ทุกคน อัพมาเป็น พอถึงอันนี้ใช่ไหมครับให้อัพอันนี้ 1 อัน แล้วก็เลเวล1อันนะครับผมแล้วก็ให้ลงมาเป็นข้างล่างนะครับ พอลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย ให้เราอัพไปที่ auto roll ก่อนนะครับผม เพื่อ ที่เราจะได้ไม่ต้องมาคอยกดคลิกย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 ิกนะครับผมเราก็แค่กดตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะครับผมมันก็จะสุ่มให้เราเองเลย แล้วก็จะทำการ AFK ได้ ส่วนวิธีหยุดก็กดปุ๊บ มันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ ผมแนะนำอัพอันนี้ 1 อันนะครับผม Golden Dice ลูกเต๋าทองนะครับผมก็มีโอกาส ถ้าทุกๆครั้งที่ 10 นะครับ มันจะเป็นลูกเต๋าทอง คล้ายๆกับเกม Pet Simulator 99 นั่นเอง แล้วก็อันที่ควรอัพต่อไปนะครับผม อันเนี้ยจริงๆอัพอันนี้เปิดไปเลยก็ได้นะ เปิดทิ้งไว้ ถ้าเกิดเงินเหลือแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการอัพอันนี้ดูนะครับผม High Roll ซ่อนเหรอ ซ่อน อ๋อ นั่นจะซ่อนตอนสุ่มนะครับผม แล้วก็ Turbo Auto Roll มันน่าจะเร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวผมลองอัพอันนี้ดูก่อน นี่คืออะไรอะ Roll Item ไหนลองดูสิ เป็นไงอะอ๋อ นี่ไง เราสามารถปิดได้นะครับ อ๋อ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ โอเค หยุด อ๋อ หยุดก็กด โอเค เดี๋ยวลองดู เทอร์โบสิ เทอร์โบจะเป็นขนาดไหนอะวะ ฮึบ ฮึบ อุ้ย อุ้ย เร็วอยู่เนาะ เร็วมาก ค่อนข้างใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็ เราไปอัพดู มีอะไรบ้าง อันนี้ trading อันนี้ click to enter click to enter อ๋อ ก็คือเราสามารถคลิกเพื่อที่จะเข้าไปข้างในได้ อ๋อ เข้ามาข้างในก็จะมีอีกนะครับผม โห ค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมอัพอันที่จำเป็นก่อนแล้วกัน ถ้างั้น Shiny Golden โอเค อู้ Rainbow Rainbow ก็น่าจะจำเป็น อัพไปเลย Full Rainbow โอเค เอาไปก่อน Double Rainbow อีกเหรอ เยอะจัง เอาเป็น อันนี้คือ อ๋อ เพิ่มโชค อ๋อ อันนี้ก็ได้นะ เล่นทุกวันจะได้ โบนัส อัพไปก่อน โอ้ย เยอะจัง ขอให้อัพ เลเวล เดี๋ยวอัพ Super Lucky โอเค แล้วก็ คืออะไรอะ Spot Egg อ่ะ อัพไป เฮ้ย มีแมวไข่ด้วย เงินไม่พอแล้วนะครับ มี 30,000 ส่วนวิธีหาเงินนะครับผมก็ ให้เราฟาร์มไปเรื่อยๆ นั่นเอง นะผมอัพไปก่อน อันนี้ หมดละเงินเหลือจะ 17,000 อัพอะไรได้บ้าง อันนี้ โอเค น่าจะอัพไม่ได้แล้ว น่าจะหมดเท่านี้ Trading Plaza นะไหนลองปึ๊บ โห มีอะไรเยอะเลยเนี่ย โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อ๋อ เนี่ย ไอเรนโบว์อ่ะแต่เยอะมากเลยนะ ไม่รู้กี่ครั้งเนี่ย 100 ครั้งหรือเปล่า แล้วก็ เพชร 1/3 of better คืออะไรยังไง อ๋อ มี อ๋อ ไอที่เราอัพอันนี้มานะครับ ไอเนี่ย breakable เนี่ย มันมีเหรียญเพิ่มมาให้เราตีหรือเปล่า อ๋อ ใช่ มีเหรียญเพิ่มมาให้เราตี โอเค เข้าใจแล้วครับ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวผม ทำการซื้อ game pass เลยแล้วกัน เป็นอันนี้ เดี๋ยวซื้อ2อันนี้ก่อนนะครับผม ว่า Robux มีแค่ 2,000 Hyper Dice ไป เรียบร้อยนะครับผม 1,200 แล้วก็ Ultra Lucky 1,200 เอ้ย 800 กับ 1,200 เป็น 2,000 เรียบร้อย Robux หมดเกลี้ยง ไม่เหลือแล้วนะครับผม ใครอยากสนับสนุนก็ ใต้คลิปนะครับผม มีช่องทาง donate อยู่ เร็วไหม ก็ไม่เห็นจะเร็วขึ้นนี่หว่าหรือว่าต้อง ปิดแล้วเปิดไหมโอ้ โอ้เร็วอยู่นะ โอ้เร็วมากเลยอุ้ยนั่นเหรอใคร ทำไงอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ อ๋อ กด E คืออะไรอ่ะ มันต่างกันยังไงอ่ะ The starter A อ๋อ คือ อ๋อ ก็คือเปลี่ยน โอเค โอเคครับผมก็ คลิปที่มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้อย่างอื่นผมจะมาเพิ่มให้ทีหลังคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บายบาย แล้วเจอกัน เย้
Atmosphere, and if I said that things would be fine, we'll stay the same, be in the clear. 'Cause all the fears I held and all the